ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพามุดใต้ท้องรถนะครับ ตอนนี้นี่ผมอยู่ใต้ท้องรถนะครับ เตี้ยมากครับ เข้าบ่ได้เลยครับ เพลาหน้านะครับ นี่ครับไม่ยันนะครับ ไม่ยันกับเกียร์นะครับ ข้อต่ออ่อนตรงนี้ครับ ตรงเป๊ะนะครับ ไม่งัดนะครับ โช้คเป็นโช้คโหลดของโปรเฟนเดอร์นะครับ ช่วยให้รถนั้นเพิ่มสมรรถนะในการยึดเกาะ มากขึ้นเนาะเวลาเข้าโค้งนะครับ รถไม่มีอาการโยนตัว สวัสดีครับผมบีแฮนเดอร์นะครับจากอีซูซุกิจมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้นำเอารถลูกค้านะครับที่เตรียมส่งมอบนะครับมารีวิวให้ชมนะครับกับรุ่นตัว Cab 4 LDA โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น 69,000 ของแท้ทั้งคันนะครับ ต้องบอกเลยว่า โปรนี้เนี่ยนะครับเริ่มจากล้อเลยเป็นงานแท้งานไทยนะครับแบรนด์ SPP นะครับที่ใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับสำหรับตัวล้อแม็กเนี่ยนะครับก็จะมีทั้ง e-band นะครับหรือที่ว่า TE ก้านแบนนั่นแหละนะครับแล้วก็มี TE ก้านยกนะครับออฟ28 30นะครับออฟ12 ก็มีนะครับมีให้เลือก ทุกตัวเลยทุกลายเลยได้หมดนะครับตัว SPP นะครับหรือถ้าชอบล้อของเราก็จะเป็น N5 SRR นะครับแล้วก็ทุกลายที่เป็นของพี่หนุ่มเม้งงานยางนะครับได้เหมือนกันนะครับสำหรับโปรนี้นะเป็นโปรงานแท้ล้วนๆนะครับและที่สำคัญพิเศษมากกว่านั้นก็คือจะเป็นโปรพร้อมกับจัดส่งช่วงล่างแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างให้เสร็จสรรพครบเลยเพลาจะตรงจากตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้านำไปขับนะครับกระชากแรงๆหรือว่าบรรทุกของหนักนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องเพลาสั่น นะครับเรื่องเพลางัดเพราะว่าเพลาสั่นเพลางัดเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัว ลูกยางหรือว่าลูกปืนนะครับลูกปืนยอยกลางเสียนะครับแล้วก็เวลายกคันเร่งเนี่ยจะมีเสียงอาการเสียงแบบเสียงเพลาดังครับกระพือนะครับถ้าเราไม่แก้นะครับทีนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับโปร 69,000 เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับเชิญเลยครับ เริ่มจากล้อก่อนนะครับคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะฮะเป็นงาน SPP นะครับล้อแท้งานไทยนะครับทีก้านยกสำหรับตัวเตี้ยนะครับออฟหน้า 28 ออฟหลัง 30 นะครับ ความกว้างของล้อข้างหน้า 9 ครึ่งข้างหลัง 10 ครึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น 5 รูนะครับคันนี้เนี่ยลูกค้าจ่ายเพิ่มคืออะแดปเตอร์อย่างเดียว 2,500 ในโปรนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้ตัวแปลงจาก 6 รูเป็น 5 รูเนาะนะครับตัวนี้นะครับใส่อะแดปเตอร์นะครับล้อเป็น 5 รูนะครับ เบรกน้ำเงินนะครับน็อตดำนะครับยางเป็นของกู๊ดไรนะครับ265/40นะครับตัวนี้นะกู๊ดไรนะครับโหลดหน้า2นิ้วนะครับโหลดหน้า2นิ้วนะครับพร้อมกับฝาโปรงคาร์บอน F1 นะฮะจริงๆแล้วตัวโปรงเนี่ยจะเป็นฝาโปรงคาร์บอน AB คาร์บอนนะครับแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นมอนซ่านะครับลาย F1 นะครับถ้าเป็นมอนซ่านี่เพิ่มตังค์ต่างหากนะครับก็ ราคาก็ไม่เท่าอยู่แล้วเนาะนะครับ ทีนี้เรามาดูล้อหลังกันบ้างครับ ล้อหลังคันนี้นะครับโหลด5นิ้วนะครับใช้กล่องโหลดปรับองศาเสร็จสับเลยนะครับโหลด5นิ้วนะครับแล้วก็ดัดแหนบช่วย2นิ้วใส่กล่องปรับองศา3นิ้วนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะพาไปดูช่วงล่างนะครับว่าเราแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างยังไงเนาะนะครับล้อหลังเนี่ยเป็นออฟ30นะครับขนาด10นิ้วครึ่งยางเบอร์295/35นะครับสวยๆแบบนี้เลยกูไรกูไรนะครับนี่ครับ ความเตี้ยประมาณ3นิ้วสอดถ้าวัดจากนิ้วผมนะครับนี่ครับ3นิ้วสอดนะครับ5นิ้วนะ ความเตี้ยโหลดเรียกว่า5นิ้วนะครับ3นิ้วเอาสอดเข้าไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้ทีนี้เรามาดู ช่วงล่างกันบ้างเดี๋ยวพามุดใต้ท้องรถนะครับการแก้เพลางัดเพลายันของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า แก้เพลาแล้วเนี่ยเพลามันอยู่ตำแหน่งไหนเป็นอย่างไรนะครับไปเชิญชมเลยครับ ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพามุดใต้ท้องรถนะครับตอนนี้นี่ผมอยู่ใต้ท้องรถนะครับเตี้ยมากครับเข้าไม่ได้เลยครับนะครับเข้าไม่ได้เลยนะครับไปเชิญชมมาเลยครับไปมุดกันไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวกล้องสอดเข้าไปแล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ท้องรถแล้วนะครับพาไปดูเพลากันนะครับไปเลยครับ นะครับเริ่มจากตัวเพลากลางก่อนนะครับตัวนี้เราใส่ตัวแก้เพลากลางนะครับไม่ให้เพลามันย้อยนะครับปกติเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ตัวแก้เพลากลางตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างนี้ที่กล้องจับอยู่เนี่ยนะครับเพลามันจะย้อยลงมาครับ พอมันย้อยลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัวตุ๊กตาเพลากลางเนี่ยแตกเสียหายได้นะครับแล้วก็เวลาขับในความเร็วสูงนะครับ จะมีอาการสั่นนะครับมีเสียงเพลาดังบ้างนะครับเวลายกคันเร่งมีเสียงเพลานะครับประมาณนี้นะถ้าเราไม่แก้นะครับ แล้วก็มันจะเกิดอันตรายได้นะครับ กับระบบส่งกำลังนะครับนี่ครับ เพลาจะ ไม่ตกท้องช้างนะครับไม่ย้อยนะครับ เพลาหน้านะครับนี่ครับไม่ยันนะครับไม่ยันกับเกียร์นะครับ ลูกยางอยู่ประมาณปาก เบ้าเกียร์พอดีเนี่ยครับนี่เพลาไม่ยัน ลักษณะของเพลานะครับ จะตรงดิ่งจากตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นแนวตรงเลยนะครับ ทะแยงตรงเลยไม่ย้อยนะครับ นี่เรามาดูตัวเพลา ที่ติดอยู่กับเฟืองท้ายกันบ้างนะครับ เนี่ยครับเพลามันจะไม่งัดนะครับ เนี่ยข้อต่ออ่อนตรงนี้ครับตรงเป๊ะนะครับไม่งัดนะครับ ขับสบายกระชากได้เต็มที่เลยครับอย่างเงี้ย เพลาสวย ไม่งัดไม่ยันไม่ย้อยนะครับจบๆนะครับ และนอกจากนั้นนะครับคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับในโปรนะครับก็จะมีเซ็ตช่วงล่างนะครับใช้ตัวโช้คนะครับเป็นโช้คโหลดนะครับของ Profender นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โช้คเป็นโช้คโหลดของ Profender นะครับมือผมอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับแล้วคันนี้ก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้เปลี่ยนท่อด้วยเนาะเป็นท่อเดิมเนาะมีพักเนาะนะครับมันก็จะทำให้มุมมอง ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับกล่องโหลดนะครับเป็นกล่องปรับองศาในตัวเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นกล่องโหลดปรับองศาในตัวเลยนะครับ ซึ่งมันจะต้องถูกเซตให้เข้ากับตัวแก้เพลากลางด้วยนะครับเป็นเซตเลยนะครับ โช้ค Profender ในเรื่องโช้คนี้ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของอาการย้วยของรถนะครับความนิ่มของรถนะครับช่วยให้รถนั้นเพิ่มสมรรถนะในการยึดเกาะ มากขึ้นเนาะเวลาเข้าโค้งนะครับรถไม่มีอาการโยนตัว นะครับแล้วก็อายุการใช้งานก็ยาวนานด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นกระบอกขนาด57มิลเนาะนะครับ ก็บรรจุน้ำมันได้เยอะทีเดียวเลยแหละนะครับเหมาะกับการใช้งานสำหรับรถโหลดเตี้ยนะครับ แกนอยู่ที่18มิลนะครับคันนี้นะ โช้คนะครับ สำหรับในส่วนของภายในตัว LDA นะครับก็มาเริ่มจากเบาะก่อนเนาะนะครับเบาะนะครับเป็นลวดลายแบบใหม่นะครับปี 2022 ให้มันดูสปอร์ตและดูหรูมากขึ้นนะครับดูสปอร์ตแบบเต็ม speed เลยแหละประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใส่ Defi นะครับมี Defi ในโปรโมชั่นนะครับแล้วก็มีวัด boost ด้วยนะครับ Defi ก็จะช่วยในเรื่องของเตือนสถานะการทำงานของเครื่องยนต์นะครับก็เริ่มจากลูกแรกนะครับก็จะมีระบบ เตือนเทอร์โบ นะครับระบบเตือนวัดรอบเครื่องยนต์นะครับแล้วระบบเตือนแรงดันน้ำมันนะครับแล้วก็มีโวลต์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีเตือนน้ำอุณหภูมิ นะครับอุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำแล้วก็อุณหภูมิในน้ำมันเครื่องจุดสุดท้ายตัวนั้นนะครับวันนี้เนี่ยจะแจ้งสถานะการทำงานของเครื่องยนต์ทั้งหมดเลยนะครับถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งทำงานผิด ค่าที่เราตั้งไว้นะครับมันจะเตือนทันทีนะครับอย่างเช่นตัวเทอร์โบเนี่ยนะครับถ้า มันเกินค่าที่เราตั้งไว้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีเสียงร้องแล้วก็มีสัญลักษณ์ไฟขึ้นทันทีกระพริบกระพริบทันทีเลยนะครับส่วน ลูกเล่นภายในรถนะครับก็พวงมาลัยนะครับเป็นระบบ multifunction เนาะนะครับมีปุ่มกดนะครับแล้วก็หน้าจอขนาด 7 นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple Android CarPlay ได้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับ ภายในนะครับ ครับสำหรับโปรโมชั่นตัว 69,000 นี้ก็บอกเลยว่าแพงนะครับไม่ได้ถูกๆนะครับแต่บวกเข้ากับชุดแต่งเมื่อกี้นะครับที่ผมอธิบายไปแค่ล้อนี้ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วนะครับแล้วก็บวกกับตัวโช้คด้วยปรับเซตช่วงล่างให้จบเลยนะครับตั้งแต่การแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนะครับอันนี้คือแบบ จบเสร็จสับนะครับออกไปจากโชว์รูมขับอย่างเดียวนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องเพลางัดเพลายันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเยอะมากเลยเกี่ยวกับตัวทำช่วงล่างไม่จบเนาะลูกค้าก็ไปแก้ที่หลังเสีย 4-5,000 นะครับก็บานปลายกันไปนะครับแต่ของผมเนี่ยจบทีเดียวเลยนะครับคุ้มค่าตั้งแต่ตัวล้อแม็กแล้วนะครับก็ฝากเอาไปด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ จนกว่า จะหมดสิ้นเดือนนี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ